เจ็ดพระคาถาเจ็ดมหาเสน่ห์ เชื่อกันว่าเป็นคาถาที่ทำให้คนสวดภาวนาเต็มไปด้วยเสน่ห์ชวนหลงไหล ทำให้คนที่พบเห็นปลาบปลื้มหลงรักเมตตาและเอ็นดู คนที่หมายปองจะรู้สึกหลงไหลชอบพอทำให้เกิดความรักใคร่ เป็นมหานิยมคนรักคนหลงเป็นมหาเสน่ห์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธจับจิตธัมโมจับใจสังโฆรักใคร่ พุทโธมามาธัมโมมามาสังโฆมามา นะเมตตาโมเห็นหน้ารักสนิทพุทธจับจิตทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักอย่าละ ชีวิตตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิโอมนะโมพุทธายะพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติ จิตตังสมาเรมะมะเอทิเอหิชัยยะเอหิสัพเพชนาพหูชนาเอหิโอมนะปะโร รันนะคุเพติพุทธังสรติจิตตังสมาคมาธัมมังสรติจิตตังสมาคมาสังฆังสรติจิตตังสมาคมา จันโทอภกันตโร ปิติปิโยเทวมนุสสานังอิตาภิโยปุริโส มะอะอุอุอะมะอิสวาสุอิกวิติจันโทอภกันตโร ปิติปิโยเทวมนุสสานังอิตาภิโยปุริโส มะอะอุอุอะมะอิสวาสุอิกวิติจันโทอภกันตโร ปิติปิโยเทวมนุสสานังอิตาภิโยปุริโส มะอะอุอุอะมะอิสวาสุอิกวิติโอมนะจิตตังเห็นหน้ารักสนิท อาจับจิตยะจับใจณหลงไหล จับใจ ให้มารักนะโมพุทธายะโอมนะจิตตังเห็นหน้ารักสนิท อาจับจิตยะจับใจณหลงไหล จับใจ ให้มารักนะโมพุทธายะ โอมนะจิตตังเห็นหน้า รักสนิท อาจับจิตยะจับใจ นะหลงไหล จับใจ ให้มารักนะโมพุทธายะ เอหิมะมะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะวิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา ปิยะเทวมนุสสานัง ปิโยพมมานะมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยังนะมามิหัง นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู